มาแล้วพี่รอเพื่อนก่อนก็ได้
ใครคนแรกพี่เอ่ยไป
ไหนพี่ดำ
พี่เชือกพี่สดอยู่ไหนครับเซ็ตของครับ
ไปไหนครับไปไหน
เที่ยงคืนเวลานอน
ไหนเอ่ย
เฮ้ยไอ
159ไม่มี
แล้วจูอยู่ไหนวะ
กระเป๋าอะไรเอ่ย
145อยู่ไหนมั่ง
ฟังว่าแล้วว่าเด็กจาก GC มันไม่เท่าไหร่โดนพี่บังกูดิ
อะไรอ่ะ
แล้วก็พวกบูแดงพวกอะไรของเล่นอย่าลืม stack นะให้ถึง5นะ
ครับพี่
บูแดง
มึงหาจูที่จูอยู่ไหน
รอบอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเพนจูด้วย
นี่มึงนี่
จู
เออไปหามาดิ
จูอยู่ไหนวะจูไอจู
มึงวิ่งหาแถวนี้มันจะเจอไหมไอ้สัตว์
มันไม่โทรวะ
เฮ้ยแต่ไอเวสตินนี่โดนพี่บังสองอันนี้คือ2แล้วนะอันนี้คือ2-0แล้วนะผมบอกก่อน
อะไร เวสตินใช่ปะเนี่ย
พี่ตินแพ้หรอ
พี่บอกหลังบ้านให้รับเมลผมหน่อยพี่บอกแอดมินให้รับเมลผมด้วย
โอเคโอเคเมื่อกี้มึงโดนไปอะไรเวสตินมึงโดนไปอะไรเวสตินโดนไปอะไร
มึงโดนไปเมื่อกี้พี่แล้วก็พี่ดิ้งเข้าแทนเลย
อ๋อโอเค
มันหน่วงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับมันแหลกหนูขอแก้หน่อย
ลมมันขาย GPL คืนลมยังไม่ได้จ่ายตังค์ไง
ไม่เดี๋ยวบอก
วัดกันครับพี่เชือกไปไหนอ่ะ
แล้วที่จูไปไหนเนี่ย
พี่กอนมารับของหน่อยไหมพี่
เออ
คือเมื่อกี้ผมแหลกครับพี่
ก่อนรับของที่ซิกหน่อยดิ
โอเคมาซิก้ามา
ไอ้เฮียจูเขาไปไหนวะมึงสองคนอะตรวจคนในแก๊งก็สอนมันด้วยไอ้เหี้ย
อะไรพี่
ไอ้
โอ้ยสอนอยู่แต่ว่าพวกมันแล้วแต่ความขยันของมันว่ะเรื่องพวกนี้ถ้ามันไม่ขยันสอนไปก็เท่านั้นเนี่ยพี่มาวินเนี่ย
อะไร
ก็สอนไปแล้ว
มาวินมันตันได้เท่านี้แหละพี่บอกให้
พี่ก
คือ
ไม่ทิกใหม่อ่ะพี่ว่าไงพี่ยังกดได้อ่ะพี่มาวินแม่งยังกดชิปไม่ได้เลย
ทิกใหม่วิทครับ
เฮ้ยดูนะเป็นไรเวท
จะลองหน่อยไหมล่ะจะลองเนี่ยเอากับพี่ดำเนี่ยหนึ่งกับพี่ดำเอาหน่อย
ยังไม่จบเราเล่นกันสาม
เอาปะ
มา
หนึ่งมีกับพี่ดำอ่ะเอาปะเนี่ยลองวัดกันหน่อยเปล่า
ยังไง
จะได้รู้ๆไปเลย
มาเฮ้ยแต่ผมไม่มีเกาะอีเพนว่ะผมเพิ่งแจกเพื่อนไป
รอ GPL ก็ได้ไม่ติด จะได้หมดข้ออ้างไอ้เหี้ยกูเบื่อใช้ข้ออ้างเดิมพันกับกู4 รอบโดนกูแดก4 รอบ
หนึ่งหนึ่งไม่เก่งครับ
หนึ่งไม่เก่ง
บังกูว่าเลย
3-1ครับพี่3-1ครับผม3-1ครับพี่
พี่บังเอาใหม่พี่ชาย
โอ้มาฟักโต๊ด เฮ้ยมันคิดหลังได้ไงวะ
หัวครับพี่หัวเลยเมื่อกี้
ใครว่างไหมในวอล
เมีย
ใครว่างไหมในวอลจะไปตีนาโนกัน
ว่าไง ไอตีนาโนมึงบอกมึงบอกมึงพิมพ์ดักแชทบอกเพื่อนเลยเพื่อนไปแห่กันไปนี่เลย
เฮ้ยบ้านใครอยู่บ้าน
ตู้ที่ไหน
เพื่อนจะตีนาโน
ไอ้บางตาย
มันจะตีตู้ไหน
อุ้ยแข็งจัดเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ร้อยลงมุมร้อยเก็บหมด
พี่ดำเรียบร้อยครับพี่
ตู้หมูมันตีได้
โอเค
ตู้หมูตีไม่ได้ป่ะต้องไป 2.0 ป่ะ
นาโนต้อง
พี่จิก้าไปสมัครตำรวจนั่นน่ะพี่
อ๋อมันซ่อมนี่หว่าตู้หมูมันซ่อมนี่หว่า
ตะแคงคิดก่อนหน่อยอีกทีนั่น
ตะแคงคิดเคยได้ยิน
มึงไม่ได้จ่ายตังค์ตอนเราไปใช่ป่ะไอ้ลม GPL อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ซื้อพี่ผมได้มาตอนกิจกรรม
ชื่ออะไรวะพี่จำชื่อ
อ๋อได้ตอนกิจกรรม
ใช่ผมไม่อยากขายคนนอกแก๊งผม
อ๋อโอเคเลขอะไร
กระเป๋า350ครับพี่
ไม่ถ้าหรือซื้อต้องซื้อเลทเท่าไหร่เนี่ย
100,000ได้ไหมพี่สนับสนุนค่านาโน
เลขนะพัน
350ครับพี่ขอบคุณครับ
หาจูไม่เจอพี่
พี่ดำไม้หนึ่งหนึ่งกันหนูไหม
พี่ไม่อยากทำปิ้งสิ่งไอ้อยากทำติ้งของความมั่นใจนะ
ไม่ 2.0 นะเพื่อนตีนาโน
เอาเดี๋ยวขอก่อนพี่ดำอย่าเพิ่ง
มีเปิดตัวไหม
ไม่ต้องเรียกคุณมาวินมาครับเขา
หนึ่งหนึ่งเพื่อนกูไม่มีเสีย
ไม่พี่
สรุปไอจูอยู่ไหม
จูเลขอะไร
อยู่
จูไอ้ก๊อตให้จู11 ล้านพี่ให้จู2 ล้าน 5พี่พอดีพี่จ่ายค่า GPL ไอ้ลมเหนือไปตังค์หมด
กระเป๋า114
มาเนี่ยเลขอะไร
114
แหลก
ร้านฮอ
อ่ะ14เอาที่ก๊อตอีก11 ล้านไปซื้อสกูซีบาลอนมา
ได้พี่
ดูดิ
ยังไง
คุณมาวิน
หนูแหลก
คาใจไหมคาใจไหมไม่ GPL ได้นะเผื่อคาใจไอตินด้วยได้หมดอ่ะ
คือผมก็คาใจ
เอาคาใจ GPL เปล่า
ไม่ครับไม่มี GPL
นี่เอาแม่งเลย ยกคมโคม
ตัวเดียวใช่ไหมพี่
หัวตายแล้ว เฮ้ยแข็งไป
เฮ้ย
ไปไหม เออ ไม่ของพี่บังก็ไม่แตะ เย็ดแค่เย็ดแค่เย็ดแค่ เย็ดแค่ ของจริงว่ะ ยก สู่ เฮ้ยคุณมาวิน
เสียความมั่นใจดิ้งเล่นกับพี่เลย
ไหวพี่ไหวพี่ไหวเสมอแหละ
634
พี่ดำหนูง่วงอ่ะหนูไปนอนดีกว่าวันนี้ง่วงนิดหน่อย
พี่วินเอาดิพี่วินเอาดิ
นี่หนูแพ้เพราะหนูง่วงนะ
โอเค
พี่ดำพี่วินเขาอยากใส่ในอ่ะ
เอามาเลยมาเลยมาเลยมา
บอกมั่นมานานละ
ไม่จะ GPL หรือจะตรงนี้
มันตรงนี้ครับไม่มี GPL
นี่
มีไม้ดัก
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับไปแรงไปเปล่า
ขับ
ขับรถกูแรงไปเปล่า
โซ่โซ่ครับพี่
คนเขาหมั่นกันไงพี่ชาย
เดิมพันเดิมพันอ๋อมันต้องมีเดิมพันโอเคมันต้องมีเดิมพันโอเค
ผมไม่ใช่คือใน training มันก็ใน training พี่ในเมืองมันอีก
โอเคจัดไปในเมืองต้องมีเดิมพัน
ในเมืองคุณภาพเลยอ่ะ
มีเดิมพันไหมมีเดิมพันไหม
อะไรครับพี่ชาย
มีเดิมพันไหมมีเดิมพันไหม
เปิดโต๊ะไอ้ดำกูแทงไอ้ดำ
อ้าวข้างนอกข้างนอกเปิดโต๊ะเลยมาเนี่ยเริ่มเลยข้างนอกเปิดโต๊ะเลยเมมจะได้เมมเลย
อะไร
ข้างนอกเปิดโต๊ะเลยไม่รู้ข้างนอกเปิดโต๊ะเองเลย
ไม่คุณไม่ใส่กันเองเหรอ
พี่
ใครรับครับใครรับ
มีใครรับไหม
ใครนะพี่รับพี่รับ
จะเป็นหัวโต๊ะครับพี่
พี่รับ
มิน100,000ครับพี่
สวยครับสวยครับพุดดิ้งสวยครับ
แทงพี่ดำได้ไหม
ดีวี50,000ครับ
ไอเวสไปด้วยได้ไหม เดียวพี่50,000ครับ
เอ้ารับเต็มนะพุดดิ้งรับเต็มนะกูบอกก่อน
ถูก
เดี๋ยวรอดูเราขออนุญาตชม
เดี๋ยวกูเมมให้เลย เอายังอ่ะเอาเริ่มเลยนะไก่เริ่มเลยนะ
ลองให้บังลองโดนเลย ดูดิไม้รอ
เอ้ยมาวิน
โอ้ยไม้เดียว
ตัวครับตัว
ไม้คุย
ชาย
พอ
ไอ้เหี้ยทำทรง
คู่ใหม่เลยนะคู่
ไปเตะปั๊มแบบ
ทำทรงดักโอ้โดนเขาดักเอา
แถวบ้านเขาเรียกว่าไม้เดียวหมดโต๊ะ
50,000เว้ย
เฮ้ยเฮียเล่นแทงเล่นสนุก
ไม่แต่ถ้าเถิดนับเมื่อกี้ก็คือเสมอเอาจริง
เอายังไงแก้ได้แก้ได้แก้ได้
แก้อยู่แล้วครับ
พี่ระวังรับต่อไหมครับพี่
ก่อนเดี๋ยวเคลียร์เก่าก่อน
แก้อยู่แล้วครับแก้อยู่แล้วครับแก้อยู่แล้ว
ไก่ยังไงครับพี่
909 909 909
พี่ดำครับ
อ้าว
จูแต่เมื่อกี้กูนะน้อง
กระเป๋าผมครับผม
เสมออันนี้ไงเสมอกัง1-1
เออเสมอกัน1-1เนาะมันก็มีแพ้มีพลิกอยู่แล้ว
เสมอกังเสมอกังเอออย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอยากเห็นแล้วเนี่ยมันจะมีแมตช์ที่แบบพี่ดำมันจะมีแมตช์พี่ดำกับผมไหม
พี่นิคอนเอาตังค์
กระเป๋า69ครับ
เฮ้ยมึงแทงด้วยเหรอ
แทงครับพี่50,000ครับ
มันดูด
ขอบคุณครับพี่
ต้องขยับขอบเวทีต้องขยับออกมาหน่อย
อันนี้รับต่อไหมครับรับต่อไหม
รอโต๊ะจะรับโต๊ะจะรับโต๊ะจะรับ
วิน100,000ครับพี่วิน100,000พี่
ผม DOV 50,000
DOV 50,000ครับ
เฮ้ยมึงแทงเฮียกูไม่ได้สักเลยไอ้สัตว์
เอาเร็วๆดิเอายังเอาเริ่มนะเริ่มนะ
เริ่มกูรับให้
เปิดยังอ่ะ
โต๊ะเปิดแล้ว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 
กินกันเองให้น้องกินกันเองมากูรับให้ เฮ้ยมาวินยังไง
วินดีๆวิน
ยก
อะไรตีอะไรอ่ะตีอะไรอ่ะตีอะไร
เฮ้ย
ตีอะไรตีอะไรตีอะไร
สวยสวย
เพื่อไอ้เหี้ย
โอ้ยมาครับ50,000ไอ้เหี้ยยืนเฉยๆงั้นเข้าอีกละ100,000
เอาไม้พั่มเพื่อน้องโอ้
หกกับพี่
ไม้นะไม่ใช่มาเชจะได้เตียว damage
แม่งเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ไม่แตกได้ไงวะ
ทำไม easy จังวะ
เอาอีกต่อครับต่อ
ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
ไม่ต่อเดี๋ยวกูลงเองเลยลงเองเลย
คุณลงเองก็ได้นะคุณมาวินคุณแทงได้นะ
เออกูลงเองมา100,000
เอ้ยพี่พอเลยพอละง่วง
ต่อนะ
100,000มา100,000 100,000
ง่วงครับง่วงแล้วง่วง
ไอเหนือมันให้เพื่อนยืมวัดเจมไปขึ้นนาโนก่อนซึ่งคนที่มันขึ้นเนี่ยคือคนที่มันเพิ่งเอาของไปขึ้นถูกไหมก็คือไอเวทกับไอเนี่ยชื่ออะไรวะ
ไอจัก
ไอเวทไก่จักใช่แล้วทีเนี้ยคือผมก็เลยให้น้องมายืมเบเบแก๊งไปเลยไม่ใช่เบเบแก๊งวัดเจมแก๊งไปเลยไปขึ้นอีกตัวหนึ่งจะได้หมดปัญหาแล้วก็ให้มันไปคืนไปวัดเจม
พี่ก๊อตพี่ บอดส้มพี่จักไม่ได้เอามาอยู่ในตู้ผมนะ30 วัน
อันนี้ลงเองนะแสน
ลงเอง100,000ไอ้บางรับเปล่าถือกูเปล่า
มันมีเยอะ
ถือ
โอเครับนะ100,000นะมา
ผมพอละ
ถอยมาถอยมาถอย
ชิวพอละ
ถ้ากับวันนี้นาโนบวก3นะมีหลุยไอเหนือแล้วก็ไอจักไอแบร์ปะ
ใช่ไหมพี่
อุ้ยไม่ตาย
ตีตรงอะไรมาวินตีตรง
โอ้ยมาวินทำอะไรอ่ะโอ้โห
ดูดิ
มันคลาสสิกวะ
มันจะหมุนทำไมวะอะไรนักหนาเนี่ยตั้งแต่รู้จักไม้หมุนเนี่ยออกแม่งอยู่นั่นนะหมุนน่ะ
เฮ้ยมึงข้างสนามมึงจะกดดันกูเพื่อ
จะตีครับจะพูดจะตีครับ
มัวแต่พูด
จะตี
วินกูได้ถามอย่างนึงได้ไหมถ้าไม่มีปืนนี่ด้วนเลยเปล่า
ด้วนอยู่แล้วคนเนี้ยด้วนอยู่แล้วด้วนอยู่แล้วคนเนี้ยด้วนอยู่แล้วไม่มีปืนด้วนอยู่แล้วด้วนอยู่แล้ว
เด้งเลย ไม่ผ่านนะเด้งเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนได้วินแรกบอกอะไรนะทีพีกับในมือไม่เหมือนกันนะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต่อครับไม่มีเสียหน้าไม่ได้
ยังไง
ไม่พี่มัน
แทงอีกไหม100,000
แทง
เราแทงอีกเท่าไหร่
แทงอีก100,000
โอเคมา
เฮ้ยพี่
กูแทง200,000ไปแล้วทบไปเลย
200,000เลยพี่200,000เลยเว้ย
แต่ไม้แม่งโคตรยาวเลยโดนไหม
ภาพเดิมเลย
ไอ้สัตว์โนพิกเจอร์ชิบหาย
โคตรลบอ่ะ
เล่นปืนบนรถก็ดีอยู่แล้วจะเอาความมั่นใจมาเล่นมงเล่นไม้โอ้
พี่วินเหมือนจะด้วนนะมันเนี่ย
กูขายแล้วไปสกินไหน กูอุตส่าห์ไปต่อหามา
เหมือนจะด้วน
จ่ายด้วยจ่ายด้วยจ่ายเพื่อนผมด้วยครับจ่ายเพื่อนพี่ด้วยครับ
200,000นะ200,000 200,000
อะไรครับมันแทงเพิ่มครับไม่ครับ
เอ้ยอะไรเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายดิจ่าย
ไม่แทงเพิ่มไง
ไม่เคลียร์ก่อนดิเคลียร์
ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไม่อ่านไอ้บางมืออ่านทีละแสนเดี๋ยวมาแทงทบ
909
บางอันทีละแสน
คือ
เดี๋ยวมาแทงทบเดี๋ยวมาแทงทบ
อ่ะรู้มากอีกแล้วมารู้มากอีกแล้ว
เอามาเอามาแก้ไหมแก้ไหมแสนหนึ่งโอเคแสนหนึ่งโอเค โอ้โหสไลด์ไปโดนเยอะ
ไม่ฟุกเมื่อกี้ไม่ฟุก
มึงหลอยจุ๊บ
ยังไงมันได้อยู่ ฟุก
ฟุกปะเนี่ยไม้กี้ฟุกปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีฟุกครับ
โอเค
ผมเห็นลายเดินคุณนะเมื่อกี้
นี่ อีกทีอีกทีอีกที
รอบนี้เท่าไหร่
รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่
แสนหนึ่งเหมือนเดิม
โอเคแสนหนึ่งมา
เฮ้ยเชี่ยเต็มหัว
งงเหมือนกันแหละกูเห็น
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้
งอม
โอ้ แต่ไม้แม่งกูรู้สึกไม้ยาวอ่ะกูไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมแม่งแม่งยกแล้วแม่งถึงหัวว่ะ
นิ่ม
แต่ไม่ก็คอมแรงไว้อีกเรื่อง
เฮ้ย ไม่ครับ
พี่ดำกับผมไหม
ไม้เนี่ยคือพี่เห็นพี่มาวินกระโดด
คือเก่งไม่เกี่ยวกับคอมไม่
เมื่อกี้เหรอ
โอเคครับ
เห็นพี่มาวินกระโดดปะ
ไม่เห็นนะ
เวลายกอ่ะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแน่ปกติ
แต่ผมรู้สึกว่าไม้มันยาวจริงอีกทีรอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่
ไอ้เมื่อกี้หายใช่ไหมแสนหนึ่งแสนหนึ่งโอเค
โอเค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 
จบนะจบนะครับ จบนะ มาวินเลย
ดำพี่ลองยกใหม่ได้ว่ามุมตะกี้
เฮ้ยมัน
เจอพรสวรรค์ไม้ว่ะ
ฟุกไม่เมื่อกี้กูบอกเลยฟุก
มึงลองก่อนมันไม้มันยาว
ไม่ก็ทำให้ดูหลายรอบไปนะแบบเนี้ย
ไม่
เตะยกเตะยกอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เนี่ยหมายถึงตอนปั๊มใหม่อ่ะเนี่ยเมื่อกี้ผมปั๊มท่านี้ไปอ่ะพี่ยก
ยกใหม่ดิพี่ไม้มันยาวปะ
ไม่เมื่อกี้ตอนที่ยกมันในนี่มึงกำลังก้มตัวมันจมพอดี
ภาพผมมันเห็นไอ้นี่เฉย
คอมแรงอะไร FPS กูมาวินเท่ากันอ่ะเดี๋ยวเปิด FPS มา
เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
กูน้อยกว่าด้วยกู112
ผม113
เนี่ย116ก็เท่ากันจะร้องอะไรฝนก็ไม่ได้ตก
ไม่ได้อะไรผมไม่ได้ร้องอะไร
โอเคเอามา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 รอบนี้เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่
แสนหนึ่งครับ
โอเคแสนหนึ่งมา
บวกแสนนะผมบวกแสนนะ
ครับ
ลบแสนนะครับ
ครับคุณ
ครับคุณ เอ้ย ยังเคยโดนสิงอะ
เฮ้ย เขาไปดูจาก TikTok มาแน่เลยไหมนั้นอะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายซ้ำอย่างงี้ไม่ตายหรอกซ้ำอย่างงี้ไม่ตายหรอก
อุ้ยได้ไงอ่ะ
กูบอกแล้วความแรงโอ้โห
ไม้พี่ตีข้างหลังมันเข้าหัวไม่มันยกมุมร้อย
ไม้ที่กูเบียดโดนหลายรอบแล้วหัวแตกก็ไม่แตกก็ที
มันยกมุมร้อยนะมันยกมุมร้อย ไอ้ที่ผมยกอะ
อร่อยนะครับอร่อยครับคุณหายนะครับหายนะกี้นะ
หายอะไร
ครับผม
หายแล้วไง
หายครับหาย
แดกมันตั้งหลายวินตัววินเดียวหายเลยเหรอ
ไม่คือจ่ายไปแล้วครับคุณเอ้าคุณอะไรเนี่ย
ไอต่อไหมต่อไหม
ต่อครับ
โอเคมา
เฮ้ยโหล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 
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เข้าบอกสนามนะครับ
เฮ้ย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 
ไม่
คืออะไรคืออะไรอย่างนี้คืออะไรอย่างนี้คืออะไร
reset ครับ
โอเคโอเคโอเคมา
กี้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจด้วยนะ
AD หมดละ เฮ้ยมึงชุบมันดิ AD ดำหมดไปเอาก่อน
ไม่คุณมาวินเดี๋ยวผมเป็นไก่ให้ไหมคุณหาตังค์ดีกว่าไหม
หมายเป็นโคตรยาว หมายเป็นยาวชิบหาย
ขอเศษได้ไหมขอเศษสักหน่อยได้ไหม
พี่จะเอาเท่าไหร่
330
แพ้สิพี่ไม้แพ้มาสีดำอ่ะ
นะเป่าอะไร
261มันกลมไงให้มันกลม
ธรรมดาธรรมดามาเชียร์เข้าตอนแล้ว
นี่เพื่อน
อ้าว
Thank you
มาเป็นกองอีกแล้วเหรอใครวะ ไอ้เชี่ยบ้า เปลืองมันเปลืองกรอบเปลืองเพลงไหม GPL ไหมออก GPL ไหมได้นะตอนเนี้ย
ขอที่ขอนึงขอที่
โอเคโอเคโอเค
คุยกับมาวินดู
GPL ดีกว่าพี่ดำ
เออ GPL ดีกว่าเผื่อนิคอนอยากแก้ไง ใช่ป่ะเผื่อนิคอนอยากแก้ไง
ได้
เมื่อวานนี้คอนนี่ไปซ้อม GPL มาเลยนะพี่
อุ้ย มูมันไม่ตายเหรอ
จบ
ไอจูมทำไปแล้วสองรอบแล้ว
ขอโทษครับ
พี่ก๊อตเอาหน่อยพี่
เมื่อกี้มุมมันได้พอดี
พี่ก๊อตเอาหน่อยป้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไว้หน้าเลยเว้ย
เฮ้ยก๊อตยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่
ไม่
ได้หรอ
มึงว่าไงกูไปกินที่บังแต่ว่าไม่ได้กิน
วันนี้นี่เดี๋ยวผมไปไก่ให้
ลงเดี๋ยวกูลงไปกินที่พี่บังไหมว่าไง
เดี๋ยว
ไม่มึงไปถือ
ขึ้นว่ารอให้เขารับนะของผมอ่ะ
โอเคนึงนะ ไม่ GPL ไหม GPL ได้นะ GPL จะ
นี่พี่บอกให้แอดมินหลังบ้านเขากดมาที่หน้าเพจอ่ะมันจะขึ้นให้กดรับ
โอเคโอเค
อันผมว่าพี่อยู่แล้วพี่ชาย
ถ้าอยากเปลี่ยนแป๊บนึงถ้าอยากเปลี่ยนไซส์เสื้อนี่สามารถเปลี่ยนได้ไหม
ได้
909
ทำไง
ก็แจ้งไปเลย
inbox เหรอ
ทักเลยทักแจ้งเลยเพราะว่าจะไม่ได้สั่ง
พี่ดำครับ
นะครับ
ว่าไง
พี่มาวินเขาขอปากแดงเจอพี่อะแก้หน่อย
ใคร
เขาขอแบบนั่นแหละพี่มาวินอะ
เอา
เขาบอกเขาอยากวัดไปเลยมันจบไป เอามันเคลียร์ไงอาวุธอะ
อะไร ยังไม่ได้ฝึกเลยเนี่ย
นี่ คุณมาวินครับคุณดาวเขากดทิกใหม่ไปนะครับ นี่อ่ะ
เฮ้ยทิกเอด้วย
ไม่กดดีนะครับดีของ
ล้ำไหม ปาด
เฮ้ย
ได้
บล็อกไปดิบล็อกสองทีอ่ะ
มีตีเทรด ยอมปักฉลามแดงยอม
โต๊ะเปิดไหมครับอันนี้
ยืดเลยนะ
ยืดเลยแหลมมาเลย
ไม่ปากฉลามแดงยอมนี่พี่เอาไว้ช่องสองเลยเพราะว่าพี่ไม่ค่อยใช้แต่มาเชียร์ไม้
โอเคครับพี่ชายครับถือว่า
ยอม
โอเคครับ
พี่มาวินเขากดทิ้งใหม่ไม่เป็นนะพี่ดำ
ใช่เหรอ
เขากดไม่เป็นผมกำลังสอนอยู่เลย
นี่มันกดได้แต่ว่าคือแบบผมกำลังลองแบบตอนนี้กำลังลองแบบเพิ่มคลิปอยู่อะตอนนี้
เนี่ยไม่ช่ำหรอหรืออะไร
ใช่ไม่ช่ำพี่คือกดแบบธรรมดาเนี่ย
แต่ยังไม่ช่ำ
กดได้แต่ว่า
ไม่เป็นเลย
แต่ถ้ากดคลิปอะมัน
GPL เนี่ยไป GPL มา GPL มา GPL ไป GPL เนี่ยไป GPL มาตอนนี้เลย TS เลย TS เลยเรียกเด็กใหม่มาดิไอ้เชี่ยเวตตินกูอยากของแม่ง
ไอ้หลุยกูระวังกูระวังโอเค
ไหนขอชมหน่อยดิ